ล่าสุดที่คุณเล่าไปเมื่อช่วงที่แล้วก็คือว่าเขาเปลื้องเสื้อผ้าหมดนะผู้กำกับก็ยังอยู่ในห้อง แต่ไม่มีกล้องถ่ายเลยทั้งสิ้น แล้วคุณก็สรุปเองแล้วว่าคงจะต้องมีอะไรกันแน่นอนตอนนั้นยอมรับแบบลูกผู้ชายเลย มีเพศสัมพันธ์แน่ๆ
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมจะมีจริงๆนะผมก็ไม่มีในห้องนั้นนะ ผมก็จะต้องไปเปิดอีกห้องหนึ่ง
และตอนนั้นถามว่ามีถุงยางเหรอครับ
ตอนนั้นผมแวะไปเซเว่นเรียบร้อยแล้ว
อ่านี่คุณไม่เล่าให้ผมฟัง
เออ
คุณแวะไปเซเว่นซื้อทุกอย่างเรียบร้อย ปังปังปังมีคนเคาะห้องตอนนั้นตอนที่เขาเปลื้องผ้าหมด
ครับ
ใครเคาะครับ
ด้วยสัญชาตญาณผมคิดว่าต้องเป็น ไม่แฟนคนใดคนหนึ่งแน่นอน
และสรุปเป็นใคร
ผมก็ไม่รู้นะชั่วโมงนั้นน่ะวู้ดดี้ ผมอยู่ตรงนั้นไม่ได้จริงๆถ้าอยู่ตรงนั้นน่ะเคลียร์ไม่ลงแน่นอนเพราะว่าผู้หญิงก็ถอด
ครับ
แล้วก็มีปืนหรือเปล่ามากันกี่คนหรืออะไรก็แล้วแต่มันวุ่นวายมากและผมอ่ะเร็วมากเลยไม่รู้มันไปได้ยังไงนะ ผม ก็ก็ก็คือมันยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้าอะไรมันก็คือแค่ใส่เก็บของแล้วผมก็กระโดดออกข้างนอกเพราะตอนนั้นอยู่ชั้นหนึ่งก็คือออกทางด้านหลังแล้วผมก็ไปที่รถเลยแล้วผมก็ขับรถออกไปเลย
มันมีประตูหลังด้วยเหรอ
มันเป็นมันเป็นประตูสไลด์ไง
คิดว่าเรา บอสนะแทนที่จะเผชิญความ
ตอนนั้นต้องป๊อตฮะตรงนั้นต้องป๊อตฮะไม่อนุญาต
ใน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 ข่าวมันบอกว่ามีการขับรถไล่ล่าตามไล่ชนคุณ
อ่าเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนก็คือผมก็ผมออกตัวไปแล้วคุณพามเป็นยังไงผมไม่รู้แล้วนะตอนนั้นผมแยกกับคุณพามแล้ว
แล้วคุณขับไปไหน
ผมก็ขับออกไปเลยออกไป ไปแวะที่เซเว่นที่ผมไปซื้อถุงยาง
อ่า
อ่าก็ดูลาดราว คือฟังดูว่าเออจะจะเกิดอะไรขึ้นต่อเพราะยังไงเดี๋ยวคุณพามก็ต้องโทรหาผมแน่นอนก็โทรมาจริง ครับแล้วพี่ก็ถามเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเออมันก็ทะเลาะกันโอ้ยเป็นเป็นเป็นแฟนเด็กผมว่ะพี่ชั่วโมงนั้นน่ะผมเข้าใจนะถ้าเป็นเราเป็นผู้หญิงนะเราเข้าใจเขานะเพราะว่า ไม่รู้ว่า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 แฟนรู้หรือเปล่าว่าจะมาอะไรตรงนี้แล้วมาเห็นภาพอย่างนั้นน่ะก็ต้องโยนมาความผิดมาทางนี้ก่อนเลยว่าโอ้ยโดนล่อลวงมาโดนอะไรมาโดนไอ้นู่นไอ้นี่มาแน่นอน
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
อ่าผมก็คุณพามก็โทรหาผมบอกว่าพี่เอผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ปลอดภัยนะครับอยู่ที่เนี่ยเพราะอยู่ๆก็ใครมาถึงห้องโดยที่แบบว่า
อ่ะแล้ววันนั้นเขาไม่โดนซ้อมเหรอแฟนเขาไม่ทำอะไรเลยเหรอเขาปล่อยปล่อยไว้เฉยๆยังไงอ่ะ
ก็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 คุณพามก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ผมฟังนะก็
อันนี้คือสิ่งที่ผมสนใจ
ใช่ใช่
คนคนนี้มาเคาะประตูปังปังปัง และจู่ๆก็หายไปในกลีบเมฆ
ไม่ได้หายไปในเกม
ไม่ได้ทำอะไรคุณพามเลยไม่ได้เจรจาไม่ได้เป็นไปได้ยังไงคุณเอ
เออเออเออ เออผมก็ไม่รู้นะ
คุณคิดว่าคุณพามโกหกคุณหรือเปล่า
คุณพาไม่คุณพามเนี่ยคือตอนที่ผมออกคุณพามเขาก็ออกด้วยนะแต่ต่างคนต่างแยกกันนะ
แต่คุณไม่ได้เล่าให้ผมฟังนะเรื่องนี้
เออเออเนี่ยนี่เราเอาเล่าแบบละเอียดอันเนี้ยคือตอนที่ผมออกนี่ผมคิดถึงแต่ตัวผมตอนนั้นนะผมก็ไม่รู้ว่าคุณพามออกมาจากแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยคุณพามเนี่ยก็คือเหมือนออกตามผมมาแต่เขาไปแอบตรงซอกหลืบไหนผมไม่รู้
แล้วเขารู้ได้ไงว่าคนคนนั้นเป็นแฟน
เอาก็ได้ยินเขาทะเลาะกัน ได้ยินเขาทะเลาะกันเพราะว่าคุณพามคงแอบอยู่ใกล้ๆแถวนั้นคงไม่ได้ไปไหนไกลแต่ผมมาขึ้นรถผมไปแล้ว
แล้วตอนที่หน้าเซเว่นคุณได้รับสายจากคุณพามคุณทำไงต่อ
ผมไม่อยู่แล้ว เออคุณพามบอกว่าเออผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับของตัวเองอ่ะ
แล้วทีมงานกองถ่ายไอ้กองตัดต่อทำไง
เอ่ออ่าก็ผมว่าผมจะย้ายโรงแรม
อ่า
ก็โอเคพี่ก็บอกว่าย้ายไป
แล้วไปไหนกันครับ
ถ้าเกิด อ่าเขาเขาก็ย้ายช่วงเวลาในการเก็บของเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่ามันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะอยู่พอสมควรอีกครึ่งชั่วโมงต่อมา
ครับ ครับ พนักงานกี่คนฮะ
อ่าพนักงานทั้งหมดก็หนึ่งหนึ่งสองคนแต่รถอีกคันหนึ่งนะเขามีรถสองคัน
ตัดต่อ แล้วไปไหนกันครับ
อ่าก็จะย้ายโรงแรมเขาบอกว่าเขาจะไปนอนที่ชลบุรีดีกว่าเพราะตรงนี้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
อืม อ่า
คุณพามเล่าให้ผมฟังครับเขาบอกว่า
เขาเล่าให้ฟังว่า
ว่าออพอเขาเก็บของเสร็จแล้วกำลังจะออกไปยามของทางโรงแรมก็มาบอกว่าผมว่าพี่ออกทางด้านหลังดีกว่าครับ เพราะว่าด้านหน้าผมไม่รู้ว่าเขามาดักรอพวกพี่อยู่หรือเปล่าสักสักห้านาทีต่อมาโทรกลับมาพี่พี่ผมโดนไล่ล่า
อืม
ตอนนั้นผมไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะผมค่อยมาคิดตอนหลังผมก็บอกเฮ้ยพามใครไล่ล่ามึงน่าน่าจะเป็นในนั้นแหละอะไรเงี้ยเนี่ยมันไล่ผมมาแล้วโบกไม้โบกมือใหญ่เลยไม่รู้มีปืนหรือเปล่าพี่เอช่วยผมด้วยพี่เอช่วยผมด้วยพี่เอโทรหาตำรวจให้ผมหน่อยตรงนั้นชั่วโมงนั้นไม่รู้จะโทรอะไรยังไงพี่ก็ตั้งสติบอกพามหา สถานีตำรวจก็
สถานีตำรวจที่ไหนฮะ
ที่ชลบุรีตอนนี้เขาไล่ล่ากันไปถึงชลบุรีนะ
แล้วคุณ แล้วคุณก็ไปเจอเขาที่นั่น
เออผมก็คือขับรถไปเรื่อยๆแล้วจากเซเว่นเนี่ยผมก็เดินทางคือผมจะกลับบ้านแล้วผมจะกลับบ้านแล้ว
แล้วคราวนี้คุณ แล้วไงต่อ
ผมใกล้จะถึงชลบุรีแล้วช่วงที่เขาโทรมาเนี่ยที่เขาโดนไล่ล่าเนี่ยเขาก็คงจะใกล้ถึงชลบุรีแต่เขาวิ่งทางเส้นเส้นด้านหลังหรืออะไรผมก็ไม่ทราบก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ครับ อืม
หาสถานีตำรวจเข้าไปที่สถานีตำรวจเลยเออแค่นี้ก่อนนะพี่แค่แค่นี้ก่อนนะครับผมขับรถอ่ะปึ๊บ อีกสักพักหนึ่ง ผมกด จี พี เอส ว่าสถานีตำรวจภูธรชลบุรีอยู่ที่ไหนผมกดปึ้มผมไปเลย ไปแล้วก่อนที่ผมจะถึงสถานีตำรวจเนี่ยคุณพามโทรมาหาผมอีกครั้งหนึ่งบอกว่าพี่เอผมโดนแล้ว ก็คือมันเลี้ยวผิด มันเลี้ยวเข้าตลาดสด ตลาดสดเอ่อเมืองตลาดสดเมืองใหม่ชลชลบุรี
แล้วเจออะไร
ก็เจอพวกนั้นเขาคือพอเขาไปตลาดปุ๊บมันก็ตันไงฮะพวกนั้นปิดท้ายปิดท้ายนี่คือเขาเล่าให้ฟังเขาปิดท้ายเนี่ยพี่มันยึดกุญแจผมไปแล้วมันมันชนรถผมคือชนแบบว่าไม่ให้ออกอ่ะพี่เอช่วยผมด้วยพี่เอช่วยผมด้วยผมตายแน่ผมตายแน่
แล้วยังไงต่อ
ผมก็ไปถึงสถานีตำรวจ ชลบุรี
แป๊บหนึ่ง ทำไมเรื่องมันเร็วอย่างนี้เขาโดนสกัดไว้โดนบล็อกแล้วเขาไปสถานียังไงสถานีตำรวจ
ไม่ผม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 อยู่ข้างผมอยู่ข้างนอกไงผมอยู่ข้างนอกผมไม่ได้อยู่ใน
คุณไป คุณไปสถานีตำรวจเพื่อไปแจ้งความ
ผมไป ไม่ได้ไปแจ้งความผมไปตามตำรวจอะ
อ่า
บอกว่าพี่มีเหตุเกิดเพื่อนผมโดนนี่อยู่ที่ตลาด
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วตำรวจ
เดี๋ยวพี่ตามไปนะผมไปก่อนนะ
แล้ว แล้วตำรวจไปไหม
ตามมาทีหลัง
อ่า
ผมไปถึงก่อนผมไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เจอ
ครับ
ก็เจอเหตุการณ์ว่าคุณพามยืนอยู่แล้วก็มีผู้ชายก็สี่ห้าคนนะก็ก็ยืนล้อมกันอยู่ยึดกุญแจคุณพามไปเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ก็โอเคก็ผมก็เลยไปคุยกับน้องมัน
ครับ
น้องเอางี้ เรา เราจะเคลียร์อะไรกันยังไงดีเฮ้ยผมไม่เคลียร์ผมไม่จบผมไม่อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ถามเขาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงมาเอาเรื่องกับปาล์ม
ก็ก็ก็รู้อยู่แล้วไงว่า
ไม่เขาพูดไหม
ก็เขาเขาเขาไม่พูดคือเรารู้กันอยู่แล้วว่า
ว่าเขาเป็นแฟนผู้หญิงคนนั้นแล้วเขากำลังโกรธแค้นมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าผู้หญิงไอ้คนที่คนนั้นน่ะก็อยู่ข้างไอ้คนนี้ตลอดที่วายๆนะก็ผมก็เลยเอางี้ดีกว่าน้องเดี๋ยวเราไปคุยกันที่สถานีตำรวจดีกว่าไหมนะครับตรงนี้มันมันคนมันเยอะอันนี้เขาก็ถ่ายโซเชียลเลยถ่ายโอ้ยแม่งก็โวยวายอะไรแสดงใหญ่มากก็เออก็เรื่องของเขาผมก็ได้แต่ว่าอ่ะโอเคเรื่องเรื่องมึงแล้วกันเอาไงก็เอากันอะไรเงี้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามตำรวจมาแต่ตำรวจก็มาไม่ต้องตามเลยของผมก็มีเป็นสายตรวจขับมอเตอร์ไซค์มาถึงปึ้งตำรวจก็อ้าวน้องมีอะไรเกิดขึ้นเออเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยพี่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่าอะไรกันก่อนเลยเดี๋ยวไปคุยกันที่สถานีตำรวจตำรวจฝั่งผมที่ผมไปตามมาก็กลับมาถึงก็คือมาด้วยด้วยรถกระบะของตำรวจทางทางทางสภ.ชลบุรีก็ก็มาถึงก็อ่ะผมก็บอกอ่ะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันที่สถานีตำรวจดีกว่านะผม
ครับ ตกลงไปโรงพัก
ใช่ผมก็กำลังจะขึ้นรถเฮ้ยพี่พี่หนีเหรอ พี่บอกโอ้โหเฮ้ยหนีติดอะไรวะ ในใจนะเอางี้ดีกว่าน้องเพื่อความสบายใจเดี๋ยวพี่จะให้พี่ตำรวจคนนี้เป็นคนขับรถพี่แล้วพี่นั่งไปกับเขาโอเคป่ะ อ่ะก็ไม่พูดอะไรก็ไปถึงก็ไปถึงสถานีตำรวจชลบุรีแต่เหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยมันเกิดที่บางแสนตำรวจเขาบอกว่าเออถ้าถ้าจะแจ้งความหรือมีอะไรก็แล้วแต่หรือลงบันทึกประจำวันอะไรก็แล้วแต่ต้องไปที่บางแสน
สรุปว่ากลับไปบางแสน
พอไปถึงสถานีตำรวจบางแสนผมก็ทางพี่ตำรวจเขาก็เลยให้ผมไปอยู่ห้องหนึ่งกับคุณพาม ทางนี้ก็อ่ะอยากจะลงบันทึกประจำวันอยากจะให้การอะไรก็เอากันเลยเต็มที่ก็โวยวายทำอย่างงู้นทำอย่างนี้โอเคสักพักใหญ่ๆมีประตูเปิดมาปุ๊บนักข่าว สามสี่ คนมีกล้องมีวิดีโออะไรเรียบร้อยเลยก็จะไปเห็นเป็นภาพที่ผมบอกว่าพี่เดี๋ยวก่อนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทนายคุยกันมันจะได้คุยเรื่องเดียวกันเดี๋ยวอย่าเพิ่งถามอะไรก่อน
หลังจากนั้นก็ไม่ได้แถลงข่าวไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดอะไรนักข่าวเขาก็ออกไปเลยพอออกไปปุ๊บทีเนี้ยฟังแต่ฝ่ายหญิง
ทางนู้นเขาแจ้งว่ายังไง
หาว่าผมเนี่ยใช้กำลังหรือใช้แบบว่าที่เขาไม่เอ๊ะที่เขาไม่หนีออกมาหรือไม่มาไม่ออกมาตั้งแต่แรกกลัวพวกผมทำร้าย
จริงไหม
ไม่จริง
คุณได้ใช้พลังไหม
no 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 ไม่คูเลยผมนี่
คุณได้ขู่เขาไหม
ผมกับผู้หญิงเนี่ยผมโอ้โหผมนี่แบบว่า ผม จะบอกว่าสุภาพบุรุษไหมล่ะคือผมไม่ใช่คนอย่างนั้นผมเป็นคนที่แบบ ไม่ไม่ไม่ได้เลยเรื่องการใช้กำลังกับผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่นี่มันไม่ใช่แล้วนะไม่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 ใช่
จนจนจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ สรุปแล้วมันมันลงเอยยังไง
ทางตำรวจก็ก็โอเคให้ทางฝ่ายนู้นฝ่ายฝ่ายนู้นกลับไป
ครับ
ตำรวจก็เข้ามาหาผม
ครับ
ก็ยื่นกุญแจรถให้ผมพี่เอครับอ้าว
ครับ
โอเคแล้วครับพี่ ฮะตกลงจะไม่ถามเลยผมเลยเหรอ
ครับ
หรือหรือจะไม่ไม่ทำประวัติเหรอหรือว่าไม่ถ่ายรูปหรือไม่อะไรก็ก็คือตอนนี้ผมก็ก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหายังไม่รู้ว่าจะจะกล่าวหาหรือตั้งข้อหาว่าอะไรเดี๋ยวยังไงก็ผมก็ให้เบอร์ไว้เดี๋ยวมีอะไรหรือถ้าเกิดว่าสอบสวนกันแล้วหรือถ้าเกิดต้องมารับทราบข้อกล่าวหาเดี๋ยวผมจะโทรไปหาพี่นะครับก็แค่นั้นเองผมก็ออกมางงๆกับตาพามสองคนเนี่ยว่าหกโมงเช้าเนี่ยแล้วกูจะกลับไปชลบุรียังไงว่าตอนนี้กูอยู่บางแสนเผอิญว่าผมมีเบอร์โทรศัพท์ของพี่เขาที่เป็นตำรวจทางโน้นผมก็เลยโทรหาพี่เขาพี่ครับรบกวนมารับผมหน่อยได้ไหมครับผมไม่รู้จะไปยังไงพี่เขาก็ใจดีนะครับ
อืม
ก็มารับผมไปแล้วก็ ก็แยกย้ายกัน
จนถึงวันนี้ พี่เอเป็นนักแสดงที่เก่งมาก ชั่วโมงที่ผ่านมาได้แสดงอะไรให้เราดูบ้างปะ?